แวะเวียนมาแอวหำกำเนี่ยนะครับเนี่ยกาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจมป๋องโอ้ ของปลาก็ยังมีอยู่อ้อประเดี๋ยวมีหางหวายประเดี๋ยวดิ หางหวายเป็นเรียบร้อยละ <laughs> ซื้อหยังเหมาหยัง
เอาขนาดนี้
เอามาขนาด ได้หลายก็ เออ
ไปสวน
เออเอออันนั้นทัว ตัวไหนนะครับนี่ เออถั่วดิน
แม่ดิบนี่สุก
อันนี้ดิบนะ อ๋อ ดิบอันนี้หางหวายขายจะได้นี่ สามพันห้าสิบอ๋อ โอ้ ถ้วยนี่ถ้วยสามบาทกะ ถั่วดินเนาะโอ้มากอกมีหมดโอ้ ภูแหล่แต่นี่มาภูแหล่แต่บ้านไหนนี่นี่ บ้านเขาเนี่ยเนาะ โอ้โหเหมาเลยเนี่ยครับเนาะ พอหางหวายนะครับโอ้ หวายหางหวาย นี่ไปจักนะครับเนาะ กะลำ มีหมดเดี๋ยวนี้นะเออโอ้นั่นนี่เฮ็ดหูละออกเนอะตั้งพี่น้องสปลาวเนาะ โอ้โหเนาะเฮ็ดหูละกล่องตัวใดนี่แม่กะ กล่องสาวบาทนะเนาะอืม พอแล้ว พอกะลำนี่ บ่ต้องกลัว นั่นนะครับนี่ถ้าจะปลอดสารพิษแน่นอนพริก หมอน้อยออมแอม ดอก ผักสีเสียดหม้อขนาดหอ ปุ๊สมบุญเด้อ โด อันนี้หางหวายฟาดโด มาแปบออกแล้วเด้อมาแปบ มาแปบก็ออกแล้วเนาะหางหวาย หางหวายเดี๋ยวนี้มัดเท่าไหร่นะครับ มัดสามบาทอ๋อ สามมัดห้าสิบลดให้สิบบาทเนาะโอ้มาเนอะมาขายทุกวันเนอะ <laughs> เออ อันนี้ขายหางหวายฟาดเนาะขมนะ หางหวายขมโอ้นี่ก็มัดตัวไหนนี่
มัดห้าสิบ
มัดห้าสิบ อ๋อมันแตกต่างกันเยอะอ๋อนี่มันใหญ่กว่า เออมันใหญ่กว่าเนาะ โอ้ไม่กล้าด้วยกันเนาะเหมือนกันเนาะมัดห้าสิบ อันนี้ล้อนี่อันนี้เต่าเด้อ
เจ้า
หัวตัวไหนนี่ครับนี่เต่า
หัวลอยเจ้าอันใหญ่หัวลอยนี่ห้าสิบบาท
หัวละ อ๋อหัวใหญ่ร้อยหัวน้อยห้าสิบบาทเนาะโอ้โตนี่ของปลาจากพี่น้องสปลาวเนาะอยู่แขวงบ่อแก้วนี่แต่
เจ้าบ่แก้ว
แขวงบ่อแก้วโอ้ เหมาเลยเนอะ ครับ อันนี้บัจใจมาแควนนะเด้อ
เป็นยังไงพ่อ
มันอันนี้มันเปิ้นเอามาตำมันส้มหนองจิ้มกะ
นี่นะ
ส้มจับๆเนี่ยเปิ้นเออเนี่ย อันนี้เนอะบางคนเข้าใจไปเฮ็ดนะ
อันนี้มาควงเลย
โอ้อันนี้มากวงอันนี้บัจใจมาแควนนะครับมันจะส้มจำลำนะนี่นะ เนาะ เปิ้นตำใส่พริกใส่เกลือให้นะครับเด้อ เอฟ ซี นะเข้าใจผิดเนอะพอนะ เออส้มนะหรอ โอ้ส้มเนาะ
เม็ดคนละอย่าง
อืม
ตำกับเข่งแซ่
อันนี้อันนี้มาแควนนะ
มะแคน
มาแคนเออมาแคน
มะแคนใส่ออลาม
ใส่ลาบ
ใส่ลาม
อันเขียวเขียว
เคียวเคียวสิ
ขมเนาะอันสีน้ำตาลฝาด
ฝาด
โอ้
ฝาดชื่อมันฝาด
ฝาด
มันขม
เอออันอันสีน้ำตาลมันฝาดอืมนี่แหละครับ
มันชื่อมันฝาด
ครับนี่นะโอ้ บ่เจ้าขายแป้งบ่แรงขายถูกอะ
การนั่นแหละ
เรา เราขายมันโอ้โหอันนี้เนาะ โอ้นี่แกนใหญ่แกน ของปลาเนาะ
สับปะรดป่า
สับปะรดป่าเนอะนี่นะโอ้ โอ้ของป่าแน่เนอะ กาของป่าเยอะแยะนะนี่จากพี่น้องสปปลาวเนอะเป็นมาขายนี่กูวันเนาะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ขายม่วนเนาะ มาทุกมาทุกวันพุธก่อน มาวันทุกพุธเนาะโอ้ยินดีตัวเนาะปีใหม่ถ้าพ้นเขาแล้วแล้วเนาะ เขาว่ากินเหรอกินเหรอ กินเจีย เออ ก็
สบายดี
<laughs> สบายดี ขายหยัง
ไอ้ดาว
ขายเต๋าเนี่ยโอ้ เหลือสองอันนี่แหละ
จอยลูกเดี๋ยวล่ะ
<laughs> เหลืออันเดียวโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเจ้าจะไปพอก่อนก่อน
ข้อว่า
<laughs> เด้อ เออเนอนี่ละเปิดมาจากสปปลาวเนี่ยมาขายของนี่เนี่ยนะเนาะเอ้า นี่หวายโอ้เนาะ อันนี้ขายเป็นจะได้เนี่ย ถ้วยตัวไหน ถ้วยสามบาทอ๋อที่ขายเป็นกิโลแบบนี้เนาะ ใครอยากได้เป็นใหญ่เนาะ โอ้โหแต่พูดกับมีเนอะเดี๋ยวพอเนาะ เอาผ่านไปก่อนเนาะนี่น้ำหึง ปาดมาพอดีเนาะ งามขนาดนักนะนี่นะ <laughs> น้องนี่นะวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปอยู่ เออดอมาเสียเสียดมากขนาดเนอะ เออน้ำหึงเนาะ อ่ะดอโอ้ ดอหัวปีมีอยู่เนาะตะเภพเดี๋ยวพระสีเสียดนักเนาะ เนาะโอ้เหลือที่หัวปี ตาหัวใหญ่ตัวไหน สองร้อยนะเออไปแต่งงานเนาะ กินคนเดียวมันไปกุ้มเนี่ยเป็นเดือนกันนี่เนาะ เออ อร่อยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเจ้าจะมาเนอะ เออ พอรอพักสีเสียดนะครับเนอะ พักสีเสียดกำลังออกเนาะโอ้ กล่องตัวไหน กล่องสาวบาทนะพักสีเสียดนะเนาะ พริก ผักจีผักหอมป้อม อันนี้ป่าอันนี้ป่าน้ำของเนาะ นี่ป่าน้ำของก็ ป่าน้ำของเนาะ อ๋อ ปลาซิวแห้งเด้อเนาะ นี่มัดอะไรเนี่ยมัด มัดสิบบาทโอ้ปลอดสารพิษเนอะนี่นะเนาะเนาะ มาขาตุ่ม มีหมดอ่ะนี่นะ เอ่อต้องวอดเด้อ แบบกับปืนเนี่ยในแบบธรรมชาตินะจะคานมีหมดอ่ะในบ่เดียวนะเฮ็ดหูหนู เนาะ เออเดี๋ยวก็ลึกกึกกึมเนาะ โอ้เดี๋ยวผมจะไปถามนะ
เจ้าบาทได้
อันนี้ป่าบ้านเฮานี่กะแม่
เจ้าเจ้า
เออเจ้าของน่ะ
เจ้า
เออเนี่ย วันนี้บอกปลาลิมมาขายอะ
ปลาลิมหมดแล้วเจ้า
เอาแต่กี้คนพ้นถามหาปลาลิมแน่เนาะ <laughs> ได้แล้วกะ
ปลาตองนี่กิโลเจ็ดสิบบาท
ปลาตองกิโลเจ็ดสิบบาทอืม
อันนี้ตัวโง่นี่กิโลมาเต่ากัน
เนาะ
ปลาหนอง
ปลาตองอันนี้ปลาหนองไหนเนี่ย
จะปลาหนองพูดปลาแดงพูดเจ้า
ปลาแดงห้วยหลวงนะ
เจ้า
อ๋อปลาแดงห้วยหลวงโอ้โอเค
แม่นปลาเลี้ยงเจ้าอันนี้กิโลหกสิบบาท
อันนี้ปลาสิวจากไหนเนี่ยแม่
ไอ้
โอ้สปปลาวเนี่ย จานตัวไหนเนี่ยแม่
อัน
สาวบาทอ่ะโอ้เนาะ เนาะนั่งดูเขาท่าอยู่เนาะ
บรรยากาศอะไร
อืมโด จะหมดแล้วเนอะสาวบาทน่ะเนาะ อ่าเอาไป
ร้อยพันน้ำกับมาขายพวกมัน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาลั่นโป๊ดนี่ปังเมื่อยๆมาด้านนี้นี่แหละ
นะเออเออครับครับบอกไปอย่างเนอะจะช่วยจะช่วย <laughs> ครับโอ้เอาละครับเนอะพอละมาพอทั้งเพพัง
ปังเมื่อยๆนี่
นะอันนี้มาอย่างนี้นะแม่ มาเขาควาย โอ้เขาไม่ใช่จะได้กินนี่นะมาควายนี่ กินดีกว่า กินสด
เกลือเนอะกินได้เหรอ
อ๋อมักมักเขาควาย มันจะออกรสส้มได้ โอ้บักเคยกินสักเตี้ยหนอเนาะเออเนาะ
ปังเมื่อยๆมาด้านป่าเนี่ยปังเมื่อยๆอ่ะ
เออกำลัง เออเออครับครับครับ ครับเด้อเอาละมาจ้าแหมแล้วเด้อปังบีมไอศครีมเด้อที่ของคนไทยนะมาอุดหนุนด้วยเนอะครับเด้อ เอฟ ซี ถ้ามาสอบเอ่อมาแอลตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวบ้านจะปองเจอเลยครับเนอะนี่แหละครับเนอะ บอกแป้งเนอะครับ
ครับผม
ครับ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  ดอกมีหมดอันนี้ดอก เอาข้ามไปปุ่นก่อนเด้อ เออมาพอโอ้เนาะ อันนี้ อันนี้ใบเผือกแต่เผือกแกงเนาะใบบอน ใบบอนมัดอะไรแม่ สามมัดสาวโอ้เนาะ หลามบอนเนาะ <laughs> อันนั้นจะได้เอาลูกมาด้วยว่าหลาน
ลูก
เออนึกว่าหลานเนี่ย <laughs> จากคนใดสปอละ บ้านไหน
เชียงราย
เชียงราย
เจ้า
เออบ้านหยัง
บ้านห้วยก้าง
บ้านกลางพญาเมืองราย
พยายามรายนั่นแหละ
นั่นแหละเออ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เทิงล่ะ อยู่เทิงน่ะ
ใกล้ๆกันท่านน่ะ
ใกล้ๆนะ พญาเมืองรายเจาะจังเจาะไปจอมเบ็ดอยู่อ่างบ้านห้วยกลางอยู่เออ เออมาขายหางหวานก็แม่นกะ
บ่มาขายเอามา
มาแอล มาแอลอ๋อมีญาติจากตะปุ่นด้วยแต่
นี่เนี่ยน้องนะลูกปุ้นม้าหน่อย
นี่ นี่นะ
เจ้า
มีแฟนแล้วกะ เออมาทางกลางเนาะอายเลยนะดิ อ่ามาอีเนอะอันนี้เรามาปะคนใกล้เคียงกันเนี่ยนะโอ้อันนี้น้ำผึ้งดอกขวดร้อย ดอก สดๆร้อนๆเนอะนี่ก่อขึ้นแล้วนะครับเนอะ ข้างหลังบางคน ดอกข้าวโพด ข้าวโพดเนาะถั่ว มาถั่วดินอีเนาะ คนคนเมียงเขาว่ามาถั่วดินคนไทยว่าถั่วลิสงอีเนาะ <laughs> เออขายม้วนก็แม่ เออมันมันเนอะ เออเราพอเนาะมีสปะเนอะมาดูนะ <laughs> อ้าว เออ ครับขอบคุณมากเด้อยายเด้อมันมันเด้ออันนี้แหละนี่นะนี่เป็น เอฟ ซี เป็นขายอย่างก็ ขายอีกูปุดเนาะ แล้ววันธรรมดาขายที่ไหนแม่
ถ้าวันธรรมดาออกออกเล่ตามบ้านเจ้า
ตามหมู่บ้านบ้านเขาเนี่ยจำปองนี่กะ
เจ้าของเจ้า
เจ้าของเนี่ยบ้านอย่างนี้
บ้านอยู่บ้านมุงชุมเจ้า
มองชุมนะโอ้ อ่า ครับบ้านตองมันนี่เนาะ
อันนี้ก็ไปเจ้าของนี่ก็มาเลี้ยงแกน
อ่าครับครับครับ
ถ้าวัน ถ้าวันพุธก็มาตลาดนัดนะเจ้า
ครับครับโอเคเนาะโอ้
มาตลอดอ่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับครับครับผมครับ นี่มาพอเนอะเอาละนี่ละ เอาแต่พูดบทอันนี้ละเนอะ จะข้านขายอันต่อไหนนี่ กอมละสามบาทโอ้เนาะ เนอะช่วงนี้แกงแขแกงออมจิ้นใส่ได้เนาะ เต๋าก็มีเนอะ อันละสองร้อยกะว่าอันร้อย อันร้อยห้าสิบเด้อเราถูกนะ เนาะ งาขาวงาดำมีหมด ดอกแกห่างกลางก็มีนะนี่ดอกดอกแกห่างกลางเนาะ เออ งาตามก็มีนะนี่มาจากไหนเนี่ยสปปลาวอ่ะเออเออเนอะมาอุดหนุนเนอะไม่กล้าจากต่างประเทศนะ <laughs> เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนอะ อ่ากินยากเด้อหางหวายเนี่ยหางหวายเนี่ยครับเด้อเออเดี๋ยวก่อนเด้อโอ้ อันนี้อย่างนี้ อันนี้เป็นไว้กินเกี่ยวกับหมากเนาะโอ้ เป็นว่า อันนี้นะประเด็นกินเกี่ยวกับหมากเนาะนี่นะนี่นะ ยอดนี่นะ ดอกพริกเนาะ ครับโอ้งา ข้าวกำข้าวดำพริก อันนี้อย่างจะได้นี่นี่ครับนี่ปกะ
น้ำอ้อย
ฮะ
น้ำอ้อย
โอ้น้ำอ้อยกำลังหันเนอะห่างหายไปจากประเทศไทยมาเหมือนแล้วนะนี่นะเนาะ อันนี้ทางสปปลาวเนาะ
แม่ละ
โด นี่น้ำอ้อยเนอะ เปิ้นเขาว่าการถนอมอาหารอย่างดีเก็บอย่างดีนะ เอ่อแต่โอ้นี่เนาะ มัดแต่ไหนนี่นะครับนี่
สาวบาท
มัดสาวบาทเนอะน้ำอ้อยน้ำอ้อยกะทิหรือว่าน้ำอ้อยธรรม
อ้อยธรรมดา
น้ำอ้อยธรรมดาเนาะโอ้จากสปปลาวเนาะ โอ้น้ำอ้อยโอ้หันไปเบิดแล้ว เกลือเนาะปลาโตโรเนาะมาพอเนาะ อืมมาอุดหนุนเด้อเนาะพริกเนาะเหมาะเนาะ ขายม่อนอยู่นะแม่เนาะ ขาย อ๋อ ขายหลายเนาะ มะเขือ ยาวบ้านเขาว่ามะเขือหำมาน่ะนี่นะ ถ้าเรามะเขือแล่เนาะเปิ้นว่าเป็น ยาอายุวัฒนะตัวน่ะนี่นะเนาะกินแล้วโอ้สีม่วงเนี่ย เดี๋ยวครับโน่มาพอแล้ว โอ้เหลือจานเดียวเด้อ <laughs> เหลือจานเดียว เออเหลือจานเดียวเด้อมาช่วยอุดหนุนเด้อ ปลาเล็กปลาน้อยน่ะโอ้ เนาะ ข้าวปุ้นก็มีแล้วเนอะ ตอนนี้เป็นเหมาไข่ละ บำรุงร่างกาย เออ <laughs> ฟองตัวไหนได้ไหมกะ ฟองละสิบบาทนะไข่ไข่เนี่ยไข่เป็ดเนาะ ไข่ลูกไข่มีลูกเนอะ เปิ้นว่าไข่มีลูกนะ เออเหมือนมานึงเนาะมันก็นี่มาจากไหนนี่ไปอุด นะ
มาจากลาวบ่อแก้ว
แขวงบ่อแก้วเหมือนกันเหรอโอ้นี่สาวแขวงบ่อแก้วเนอะเป็นตาฮักนะ <laughs> เออล่ะ ซื้อไปเยอะๆซื้อไปเยอะ <laughs> เหมา โอ้ นี่แหละครับเนอะเนาะหอมนะ หอมหน่อยจะได้ไหมนะ <laughs> ถามแม่ก้าหอมหน่อยจะได้ไหมนะ <laughs> แม่ก้าแม่ก้าไข่หัวนะหอมหน่อยนะไม่ใช่หอมน้อยนะหอมเตรียมเนาะ <laughs> เออครับมาดูเด้อพอเนาะเออแม่ก้าแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ เออนี่นะมากาดจุดปนไทยลาวผมแล้วเนอะ เปิ้นมีอารมณ์ดีนะแม่ก้าเนี่ยเนาะมาใดก็ยิ้มตลอดนี่นะโอ้นี่เปิ้นขายจะได้ นี่นี่ตัวไหนถุงตัวไหนเนี่ย ร้อย โอ้ร้อยนะถุงละร้อยนะ โอ้ เนอะ เดี๋ยวจะไปแอลแขวงบ่อแก้วละ <laughs> เออเนาะ ได้นี่ถุงตัวไหนแม่
ต้มหนังสามสิบบาท
เอาเอาตัวหนอนเนี่ยนะตัวนี้
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแต่อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ของเรา
ของลาวมึงกะอ๋อ
เรียกเอง
แต่ เปิดเลี้ยงเองเนาะเอาตัวดักแด้ตัวหนอนตัวไหมเนอะ ห้าสิบบาทเนาะ อืมนี่ก็เหมือนกันนะ เหมือนกันนะโอ้นี่ป่าบอกเนอะเนาะ ในช่วงนี้มาแล้วนะมาโดโดเอา เนาะ เนาะผักสีเสียดเนาะโอ้ยเนาะ ลำเนาะเนาะจะขานเนาะ กี่หวดเข้าหนึ่งแบบอีมันอดเลยเนาะ เออเออเออเนาะ
จะสาบาทนะ
แกนสาบาทอ่ะ ครับเนอะเดี๋ยวก่อนขอดูผม ครับผม เอออันนี้ นี่ คุกเสมมันก็นี่ผมดูแก้วนะ
อันนี้ใหญ่ๆนี่กินนักเลยอ่ะตลาด
เออเออนั่นแหละ หันโทรไปหาเขาเมื่อนี่เบอร์ใหม่ผมเด้อ
อันนี้ไปไม่ไม่ ไปตัดมาไม่ไม่ไป
ครับครับ เนี่ย
ตะวันนี่เขาตัดตะวันนี่ เขาตัดมา
ก็นั้นนะผมก็โอ้บ่อนแยงขึ้นมุ้ยเอาใส่ผมเลยก็ได้เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก็ได้เนาะ เกิดบอกโอ้ผมไปแยงของผมผมมี <laughs> โอ้ บอกว่าไปไป ไปบอกไปบอกสมเพชรสมเพชรว่าป้า เขาดีดค่าออกเห็นแล้วเนอะ <laughs> เออขอบคุณเนอะเดี๋ยวป้ากันนะครับเนอะ ครับครับครับผม <laughs> เอาครับผมครับผม ครับผม อ่าได้เปิดโทรมาหาเนอะสมมาเด้อ เอฟ ซี เนอะมาเดี๋ยวมาพอนี่ก่อน อ่าเด้อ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 แค่ป้องเนาะนี่เนาะ ถุงห้าสิบบาทสวัสดีครับ
โอ้เป็นเปลี่ยนกันเลยเนี่ยกันในไฟล์ในนั่น
ครับครับขอบคุณ
ก็ไล่เขาอยู่ก็ไล่เขาอยู่
ครับขอบคุณมากนะอันนี้เดี๋ยวมาเด้อ
อาหารตัวแต้วะเนี่ยเนาะอาหารตัวแต้วะเนี่ย
ฮะ หันตัวแต้นะครับ <laughs> เอฟ ซี ว่าหันตัวแต้คนถ่ายคลิปแล้วเด้อนะขอบคุณมากครับเด้อนี่จากไหนนะจากไหน
ตามันตา
มันตาเขาเนี่ยเออมันตาขุนตานเนอะเออสวัสดีปีใหม่ด้วยเนอะเฮงเฮงรวยๆเนอะ
ครับครับครับถ่ายรูปกันเนาะ
เออเออถ่ายรูปเออเดี๋ยวถ่ายเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เปิดถ่ายให้ก็ได้เอ้า เดี๋ยวผมจะได้ผมมีสองเครื่องเนาะเพราะว่า อ่าบอกก้านี่นะขายนี่เป็นประจำเนอะ ครับเด้อเดี๋ยวกันเนอะ เออเดี๋ยวก่อนเนอะเปิ้น เดี๋ยวถ่ายให้ผมกันเนอะถ่ายเถอะผมเออเดี๋ยวเปิ้นไข่ถ่ายผมนะเนี่ยครับเด้อเอาละไป เอฟ ซี นะนี่มาเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยว เอาละครับเด้อเดี๋ยวผมเพิ่งพอนะครับเด้อ ครับ
กล้องไหนมันประมาณนั้น
เออ
เดี๋ยว
อ่าเออเอาเซลฟี่เนาะเออเอาละหันอ่านเยอะกลับมากลับมาเออเออครับ ครับขอบคุณมากนะครับเนอะโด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 เออเดี๋ยวเออครับอืม
แล้วน่ะ
เออกดเลยนะหันละกดเลยกดดึงกลางเออเรียบร้อยครับ
อ้าวขอบคุณจะไรครับเลย
ครับโอ้ ขอบคุณมากเด้อร้านนี้นะมาอุดหนุนบันเดอร์ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นก่อนนะป้าแต่เดี๋ยวใจเวลาเหมือนกันนะมาแอล แต่ละเตือนเนอะเนาะ
ว่าได้ไปจอมบินไหนอะครับ
เออไปอ่างตรงห้องห้องเชียงของห้องนะ ก็จะดอกมาเนอะเอาละครับ <laughs> เอาละมาขามหวานออกแล้วเนอะ เนาะ เอามาขามจากไหนเปล่า ซื้อมาแต่ว่าจากไหนเอ๊ะเพชรบูรณ์กะ เนาะ ปาดอันนี้เนาะแกนใหญ่หวานอันนี้เนาะ
มันเนียว
อืมเนาะ
สมหวังมักสมหวัง
สมหวังบักสมหวังเด้อเดี๋ยวผมจะไปพอตะเพนเด้อเอาล่ะ ถั่วดำถั่วงะโอ้นี่ขายไม้เกี้ยเนาะ จากไหนนี่ ฮะ กิ่วการเจ้าของนะโอ้ แต่ปุ่นมีไม้เกี้ยนักเนาะ ซื้อมาเหมือนกันนะมาบ่ขายเนาะโอ้ มันหมานเนอะดอก ดอกในไส้อัวเนอะในไส้อัวก็ ไส้อัว อ๋อ ไส้อัว มงวินัย อ่ารสดังเดิมรสเด็ด กินแล้วจัดจานเนอะขาย ฮะชิมได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอชิมก่อนเนอะ เอฟ ซี เนอะถ้าจะได้จะบอกขึ้นเนอะรสชาติเนอะ อืมจัดจานจัดจานเนอะ นี่อีก นี่งานหนึ่งมีสองรสเนอะ เดี๋ยวพอเนอะนี่รส อืมจัดจานแกมไอแหงนเนาะ <laughs> กับแกมอย่างนี้เนี่ย อ๋อแบบเฮ็ดบอกเฮ็ด อืมมีสองรสเนอะอ้ามันมันเนอะไม่กล้าเนอะ ดอก นี่ดูนะเออเรามาป้าไผ่บ่ฮู้นี่นะเนี่ย ลักหนีเมียมาแอลเนี่ยคนนี้นะ <laughs> เอา เออเออเจ้า เออ <laughs> เอาละ เอาเนอะผมไปป้าแล้วผมจะตัวเป็นนักสืบเดี๋ยววันนี้นะเอา เอฟ ซี นะผมจะให้บรรยากาศทั่วไปเนอะเดี๋ยวพอที่ตลาดสดจุดผ่อนปรนไทยลาววันนี้นะก็มีคนมาแอลมาแหวงเหมือนกันนะเนอะครับถ้าจะได้ก็ติดตามลำตัวเด้อครับ มาซื้อมาจับใจใจสอยตีตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจ่มป๋องเด้อครับเอ้าสวัสดีครับ